อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบ รายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้หมอหมีจะมาพูดถึงอาการนิ่วในไตนะครับเป็นคำถามที่หมอหมีพบบ่อยเลยทีเดียวครับ บางคนเนี่ยมาหาหมอหมีนะครับแล้วบอกโอ้โหคุณหมอครับปวดหลังจังเลย ผมจะเป็นนิ่วในไตเป็นโรคไตหรือเปล่านะครับ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับว่าปวดหลังแบบไหนหรือว่าอาการแบบไหนนะครับ เป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าเราเป็นนิ่วในไตแล้วครับเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ ไตก็เป็นอวัยวะหนึ่งในร่างกายของเรานะครับ มีหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกายเป็นในรูปปัสสาวะนะครับ นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ในการปรับสมดุลน้ำสมดุลกรดเบสในร่างกาย แล้วก็ผลิตฮอร์โมนสำคัญต่างๆให้ร่างกายด้วยนะครับ ต้องบอกว่าไตเนี่ยสำคัญเลยทีเดียวครับ ลักษณะของไตก็คือจะเป็นรูปถั่วแดงนะครับ อยู่บริเวณหลังของเรามี2ข้างนะครับ เวลาไตผลิตน้ำปัสสาวะออกมาแล้วก็จะส่งมาทางกรวยไต ท่อไตลงมายังกระเพาะปัสสาวะของเรา แล้วเราก็ขับถ่ายออกมานะครับ ทางด้านปัสสาวะหรือว่าฉี่ของเราออกมานะครับ แต่ถ้าเรามีนิ่วอยู่ในไตนะครับ หรือว่านิ่วอยู่ในท่อไตเนี่ยก็จะทำให้ปัสสาวะออกมาไม่ได้นะครับ พอน้ำปัสสาวะออกมาไม่ได้ มันก็จะท้นไปเรื่อยๆ ท้นไปยังไตทำให้ไตบวมขึ้น ท่อไตบวมขึ้นนะครับ ดังนั้นการมีนิ่วในไตสามารถส่งผลทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันได้นะครับ ดังนั้นเราควรจะต้องสังเกตอาการครับว่าอาการอะไรที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นนิ่วในไตนะครับ อันดับแรกครับ อาการก็คือจะมีอาการปวดหลังได้ แต่ต้องบอกว่าเป็นอาการปวดหลังที่ปวดมากๆนะครับ เราไม่เคยปวดแบบนี้มาก่อน แล้วก็อาการปวดหลังจะเป็นแบบเฉียบพลันนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหปวดมา 2-3 วันแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็คือต้องบอกโอ้โหจู่ๆปวดขึ้นมานะครับ ปวดเยอะปวดเฉียบพลัน แล้วก็มีอาการล้าวลงหน้าขานะครับ หรือว่าล้าวไปตรงขาหนีบของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับ ว่าเฮ้ยคุณอาจจะเป็นโรคนิ่วในไตและนอกจากนี้อาจจะมีอาการอื่นๆร่วมอย่างเช่นว่ามีปัสสาวะออกมาเป็นเลือดนะครับ หรือว่าออกปัสสาวะออกมามีแบบเป็นสีน้ำล้างเนื้อนะครับ เพราะว่านิ่วเนี่ยเวลามันลงมาเวลาท่อไตหรือกรวยไตมันก็จะขูดบริเวณเนื้อเยื่อนะครับทำให้เวลาเราปัสสาวะออกมาเนี่ยทำให้มันสีจากสีเหลืองเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสีแดงหรือว่าสีน้ำล้างเนื้อออกมานะครับ หรือบางคนปัสสาวะออกมาโอ้โหมีก้อนกรวดออกมาด้วยนะครับ เป็นนิ่วออกมาเลยอันนี้ก็จะเป็นตัว confirm นะครับว่าคุณเนี่ย น่าจะเป็นโรคนิ่วในไตนะครับ ดังนั้นลองสังเกตอาการดูครับ ใครมีอาการปวดหลังนะครับ ปวดหลังเยอะนะครับ ปวดหลังมากๆเลยนะครับ แล้วมีอาการปวดร้าวลงหน้าขาหรือลงขาหนีบของเรานะครับ แล้วก็ปัสสาวะเป็นเลือด ปัสสาวะเป็นสีน้ำล้างเนื้อ หรือว่ามีก้อนกรวดหลุดออกมา อันนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าอันนี้คุณน่าจะมีนิ่วในไตแล้ว ดังนั้นต้องรีบไปพบแพทย์นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไตวายเฉียบพลันครับ ส่วนใครที่กลัวไตวายไตเสื่อมนะครับ หมอหมีเคยพูดเคล็ดลับไว้แล้วนะครับ วิธีป้องกันไม่ให้ไตเสื่อมไตวายนะครับ เดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ คลิกไปฟังกันได้เลยครับ ลองไปนำปฏิบัติกันดูรับรองครับ ป้องกันไตวายไตเสื่อมได้แน่นอนครับ ใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคาร และวันพฤหัสนะครับ ในรายการหมอหมีมีคำตอบครับ ส่วนใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ใต้คลิปนะครับ หมอหมีจะมาค่อยๆทยอยตอบทุกคำถามเลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย